ตี 4กว่าๆของเช้ามืด เป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่ยังจมอยู่ในความเงียบของบ้าน ที่ทั้งมืด ทั้งอุ่น และเหมือนโลกยังไม่เริ่มต้นวันใหม่ แต่กลับมีบ้านจำนวนมากที่เจอเหตุการณ์ประหลาดแบบเดียวกันแทบทุกวัน มีแรงกดเบาๆลงบนหน้าอก ก่อนตามด้วยอีกขาหนึ่งอย่างตั้งใจ เหมือนจังหวะที่ค่อยๆ บีบให้เราตื่นช้าๆ โดยที่ไม่เคยได้รับอนุญาตมาก่อน สิ่งที่น่าสงสัยคือทำไมต้องเป็นหน้าอก ทำไมไม่ใช่ขา แขนหรือปลายเท้า ทำไมหลายบ้านเจอเหมือนกันแทบเป๊ะทั้งที่อยู่คนละประเทศ คนละวัฒนธรรม และที่ชวนคิดที่สุดคือ เหตุผลที่พฤติกรรมนี้มักเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันแทบทุกวัน ตี 4ถึงตี 6เหมือนแมวทุกตัวถูกตั้งเวลาปลุกเดียวกันไว้ล่วงหน้า บางคนบอกว่าเป็นการบอกรัก ขณะที่อีกหลายคนคิดว่ามันคือการนวดแบบใส่ใจ แต่พอเฝ้าดูดีๆ กลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่นั้น จังหวะที่ย่ำลงมาไม่ได้สุ่ม ไม่ได้ทำเล่นๆ และไม่ใช่การหยอกล้อเหมือนเวลาแมวอ้อนตอนกลางวัน มันมีความตั้งใจบางอย่างซ่อนอยู่ในแรงกดที่ไม่หนักจนเจ็บ แต่ไม่เบาจนมองข้ามได้ สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งน่าสนใจคือ พฤติกรรมนี้ปรากฏขึ้นทั่วโลก เหมือนเป็นภาษาสากลของแมว ที่ไม่ต้องเรียน ไม่ต้องฝึก แต่ทำเหมือนกันแทบทุกตัว เหมือนพวกเขากำลังสื่อสารอะไรบางอย่างที่มนุษย์ยังตีความไม่ขาด ระหว่างความรัก สัญชาตญาณเก่าแก่ หรืออาจเป็นข้อความลับบางอย่างที่ถูกส่งมาตอนเช้ามืดของทุกวัน และเมื่อมองให้ลึกกว่าเดิม มันชวนให้ตั้งคำถามว่า แมวกำลังพยายามบอกอะไร ทำไมต้องเลือกเวลาที่เราหลับลึกที่สุด ทำไมต้องเดินเหยียบบริเวณที่ใกล้หัวใจที่สุดก่อนเป็นอันดับแรก หรือจริง ๆ แล้วพวกเขามองว่าเช้ามืดเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดสำหรับการเริ่มต้นสื่อสารกับมนุษย์ ปริศนาของแรงเหยียบตอนเช้ามืด จึงอาจไม่ใช่แค่ความน่ารัก และไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นพฤติกรรมที่มีที่มาที่ไปชัดเจนกว่าที่คิด เพียงแต่เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะชวนคุณเติมแมวเติมความแมวไปด้วยกัน เราจะมาค่อยๆ แกะทีละชั้นว่า เบื้องหลังจังหวะย่ำสั้น ๆ ในช่วงเช้ามืดนั้น มีความหมายแบบไหนซ่อนอยู่บ้าง มากกว่าที่ใครหลายคนเคยคิดไว้เลยค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของสัตว์ตระกูลแมว ไม่ว่าจะเป็นแมวป่าในตะวันออกกลาง แอฟริกา หรือเอเชีย พวกเขามีชีวิตที่หมุนรอบ 3 สิ่งง่ายๆ แต่สำคัญที่สุดคือ ตื่น ล่า กิน และลำดับนี้ฝังแน่นอยู่ใน DNA ของแมวทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเสือชีตา เสือภูเขา หรือแม้แต่แมวบ้านที่นอนบนหมอนนุ่มๆ อยู่ในอพาร์ตเมนต์ใจกลางเมืองก็ตาม สิ่งที่คนเลี้ยงแมวหลายคนอาจไม่เคยรู้คือ ช่วงเวลาที่แมวป่าตื่นตัวมากที่สุด ไม่ใช่ตอนกลางวัน และไม่ใช่ตอนดึกสนิท แต่เป็นช่วงเวลาที่ทั้งโลกกำลังเปลี่ยนแสง ก่อนฟ้าสาง และหลังพระอาทิตย์ตกเล็กน้อย เวลานี้มีชื่อเรียกทางชีววิทยาว่าช่วงเครพัสคิวลาหมายถึงช่วงเวลาที่สัตว์นักล่ามักออกหากินมากที่สุด เพราะมีข้อได้เปรียบหลายอย่างอยู่ในนั้น ในเช้ามืด แสงยังไม่แรงจนทำให้การมองเห็นเสียไป แต่ก็ไม่มืดจนมองอะไรไม่ได้เลย เสียงรบกวนก็ยังน้อย อากาศเย็นกำลังดี เหยื่อขนาดเล็กอย่างหนู กระแต นกตัวเล็กๆ มักขยับในช่วงนี้พอดี เป้าหมายจึงง่ายต่อการล่า แมวป่าจึงค่อยๆ พัฒนาระบบประสาทให้ตื่นตัวที่สุดในช่วงเวลาเหล่านี้ โดยอัตโนมัติ ไม่ต้องตั้งปลุก ไม่ต้องวิ่งหาสัญญาณ สมองของพวกเขาทำงานตามวงจรนี้มาตั้งแต่ยุคที่มนุษย์ยังไม่รู้จักคำว่าไฟฟ้าเสียด้วยซ้ำ เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปี แมวป่าค่อยๆใกล้ชิดกับมนุษย์มากขึ้น จากการอยู่ใกล้พื้นที่เก็บผลผลิตของชุมชนโบราณ ก่อนจะเริ่มกลายเป็นเพื่อนร่วมบ้านในรูปแบบที่คุ้นตาเราในปัจจุบัน แต่สิ่งที่แปลกและน่าทึ่งคือ แม้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตจากป่าไปสู่ในบ้าน แต่รหัสบางอย่างในสมองยังคงเหมือนเดิมเกือบทั้งหมด โดยเฉพาะช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นวัน วงจรนี้เรียกว่า circadian rhythm หรือจังหวะชีวิตที่ผูกกับแสงและความมืดของโลก เป็นระบบธรรมชาติที่บอกแมวว่าเมื่อไหร่ควรนอน เมื่อไหร่ควรเดินสำรวจ และเมื่อไหร่ควรเริ่มกิจกรรมสำคัญที่สุดของวัน ซึ่งก็คือการล่า ไม่ว่าพวกเขาจะล่าจริงหรือไม่ก็ตาม ผลก็คือ แมวบ้านในยุคนี้ยังคงตื่นตัวในเวลาตี 4ถึง6แบบแมวป่าทุกประการ แม้ในบ้านจะไม่มีหนูให้ไล่จับอีกแล้ว แต่สัญชาตญาณที่สั่งว่านี่คือเวลาที่เหมาะกับการเริ่มวัน ยังทำงานเต็มที่ แมวหลายตัวจึงเริ่มเคลื่อนไหวในเวลานี้ เดินสำรวจบ้าน หยุดฟังเสียง ทดสอบกล้ามเนื้อเบาๆ และที่สำคัญที่สุด they seek interaction เพื่อเริ่มกิจกรรมแรกของวัน และแม้ว่าแมวบ้านจะไม่ได้ออกไปล่าสัตว์เพื่อเอาตัวรอดอีกต่อไป แต่จังหวะตื่น ล่ากินยังอยู่ครบ เพียงเปลี่ยนจากการล่าเหยื่อเป็นการล่าความสนใจจากมนุษย์แทน ระบบนี้เองที่ทำให้แมวหลายตัวเข้าใกล้คนตอนเช้ามืดมากกว่าช่วงอื่น ๆ ของวัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินเหยียบ กดตัวเบา ๆ หรือจ้องหน้าในระยะประชิดก็ตาม เมื่อมองย้อนตั้งแต่รากกำเนิดของสายพันธุ์ จะเริ่มเห็นชัดว่าตอนตี 5ไม่ใช่แค่เวลาที่พวกเขาอยากตื่น แต่เป็นเวลาที่ธรรมชาติออกแบบให้แมวพร้อมที่สุดสำหรับการเริ่มต้นสิ่งสำคัญในชีวิต เป็นเวลาที่ฝังลึกตั้งแต่ยังเป็นนักล่าตัวเล็กในป่ากว้าง และสัญชาตญาณนี้คงติดตัวมาถึงแมวทุกตัวในบ้านเราทุกวันนี้
งานศึกษาพฤติกรรมแมวตลอดหลายปีที่ผ่านมา เผยให้เห็นภาพที่น่าสนใจมาก ว่าสิ่งที่เราเห็นแค่การเหยียบหน้าอกตอนเช้านั้น จริง ๆ แล้วเป็นเพียงส่วนปลายของพฤติกรรมชุดใหญ่ที่ซับซ้อนกว่าที่คิด และถูกบันทึกไว้ในงานวิจัยทางพฤติกรรมสัตว์หลายฉบับทั่วโลกอย่างจริงจัง ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ หรือมุมมองน่ารักเพียงอย่างเดียว
หนึ่งในงานที่ถูกพูดถึงมากคือ Journal of Applied Animal Behavior Science ปี 2018 ซึ่งสำรวจพฤติกรรมแมวบ้านจำนวนมากในหลายประเทศ แล้วพบข้อมูลที่น่าตกใจในทางที่อธิบายพฤติกรรมยามเช้าได้ดีมาก นั่นคือกว่า 75%ของแมว แสดงพฤติกรรมเรียกร้องล่วงหน้าก่อนเวลาอาหารปกติ ซึ่งทางวิจัยเรียกว่า solicitation behavior หรือพฤติกรรมเร่งเร้า พฤติกรรมนี้ไม่ได้มีแค่เสียงร้อง แต่รวมถึงการเดินบนตัวมนุษย์ การเหยียบเบาๆ การจ้องหน้าในระยะใกล้มากๆ และแม้กระทั่งใช้แรงกดบางจุดให้คนขยับตัว หรือเปิดเปลือกตา ทั้งหมดนี้ถูกจัดเป็นกลยุทธ์ที่แมวใช้เพื่อดึงความสนใจ ก่อนมนุษย์ลุกขึ้นจากเตียงเสียอีก อีกงานหนึ่งที่ช่วยอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ดีคือ Behavioral Processes ปี 2015 ซึ่งศึกษาระบบการเรียนรู้แบบ Operant Conditioning ในแมว พบว่าแมวสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์สองอย่างที่เกิดขึ้นติดกันเพียงไม่กี่ครั้ง และจะจดจำความเชื่อมโยงนั้นอย่างแม่นยำ จนนำไปใช้ซ้ำทุกวัน ตัวอย่างชัดๆ คือ เมื่อพฤติกรรมหนึ่งนำไปสู่สิ่งที่แมวต้องการ แมวจะทำพฤติกรรมนั้นมากขึ้นโดยอัตโนมัติ เช่น เดินเหยียบ ตามด้วยคนขยับ แล้วตามด้วยคนลุก แล้วตามด้วยคนเดินไปครัว เชื่อมโยงง่ายๆ แบบนี้ ถูกบันทึกว่ากลายเป็นพฤติกรรมความเคยชิน ที่ทำซ้ำในเวลาเดิมทุกวัน เพราะแมวเรียนรู้ว่ามันได้ผล ในปีต่อๆมา นักวิจัยยังพบสิ่งที่ลึกไปกว่านั้นอีก โดยเฉพาะในงานของ Karen McComb จาก University of Sussex ผู้เชี่ยวชาญด้านเสียงร้องของแมว พบว่าแมวไม่ได้ใช้แค่พฤติกรรมทางกาย แต่ยังใช้เสียงร้องแบบพิเศษ ที่เรียกว่า solicitation purr เสียงนี้ต่างจากเสียง purr ที่ปกติใช้เวลาพอใจ เพราะจะมีโทนแหลมเล็กๆ แทรกอยู่เหมือนเสียงทารก เพื่อดึงระบบความเห็นใจของมนุษย์โดยตรง เป็นเสียงที่มนุษย์ฟังแล้วรู้สึกว่าต้องตอบสนองโดยไม่รู้ตัว แมคคอมอธิบายว่า เสียงนี้ออกแบบตามธรรมชาติให้ปลุก หรือเร่งให้เจ้าของลุกขึ้นทำบางอย่างที่แมวต้องการ นี่ทำให้เห็นชัดว่าการปลุกตอนเช้ามืด ไม่ใช่การสุ่ม หรือเพราะเบื่อ แต่เป็นกลยุทธ์สื่อสารระดับชีววิทยาเลยทีเดียว แต่เมื่อเอาผลวิจัยทั้ง 3 ชุดมารวมกัน จากพฤติกรรมเรียกร้อง ระบบการเรียนรู้แบบมีผลตอบแทน และเสียงร้องที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะใจมนุษย์ เราจะเริ่มเห็นภาพเดียวกันคือ พฤติกรรมเหยียบตอนเช้ามีองค์ประกอบมากกว่าแค่ความน่ารักหรือความคุ้นชิน มันเป็นพฤติกรรมหลายชั้นที่ผสมทั้งสัญชาตญาณ ความฉลาดทางการสื่อสาร และการเรียนรู้จากประสบการณ์ในบ้านเดียวกัน และสิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ พฤติกรรมนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะในบ้านที่มีอาหารเช้าตามเวลาเท่านั้น แต่เกิดแม้ในบ้านที่ไม่มีตารางให้อาหารแบบชัดเจน ซึ่งนักพฤติกรรมสัตว์อธิบายว่า แมวอาศัยการสังเกตกิจวัตรมนุษย์มากกว่าตารางอาหาร แมวจำได้ว่าเราเริ่มขยับตัวช่วงไหน เสียงแอร์เปลี่ยนตอนไหน ม่านเริ่มรับแสงแรกตอนไหน และจะทำพฤติกรรมเร่งเร้านี้ให้ตรงกับช่วงที่มนุษย์อยู่ใกล้ภาวะตื่นมากที่สุด เพื่อให้มีโอกาสได้สิ่งที่ต้องการเร็วที่สุด ฉะนั้นตอนนี้เราค่อยๆ เข้าใกล้คำตอบแล้วว่าพฤติกรรมเหยียบตอนเช้ามีเบื้องหลังแบบไหน แต่ยังไม่จำเป็นต้องสรุปทันทีว่าเป็นเพราะหิวเพียงอย่างเดียว เพราะเมื่อมองจากงานวิจัยจะเห็นว่ามันเป็นการผสมผสานของสัญชาตญาณดั้งเดิม การเรียนรู้และการสื่อสารที่แมวใช้ต่อมนุษย์โดยตรง เป็นภาพที่ลึกกว่า และชวนค้นหาต่อในตอนถัดไปว่า จริง ๆ แล้วแมวต้องการอะไรจากเรา ในช่วงเวลาที่โลกยังไม่ตื่นดีแบบนั้นกันแน่ ถ้ามองเพียงผิวเผิน การเหยียบหน้าอกในช่วงเช้า อาจดูเหมือนพฤติกรรมเดียวที่ทำซ้ำทุกวัน แต่จริงๆ แล้ว ในภาษาของแมว พฤติกรรมเหยียบไม่ได้มีความหมายเดียว มันเป็นเหมือนชุดสัญญาณที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้น และมีบริบทที่ทำให้ความหมายเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ด้วย การเหยียบจึงกลายเป็นหนึ่งในภาษากายสำคัญที่สุดที่แมวใช้สื่อสารกับมนุษย์ โดยเฉพาะในช่วงเช้ามืด ที่เป็นเวลาที่พวกเขาตื่นตัวและเปิดรับการปฏิสัมพันธ์มากที่สุด 1. การเหยียบเพื่อสื่อสารโดยตรง แมวใช้ร่างกายแทนคำพูด และการเหยียบถือเป็นหนึ่งในวิธีการปลุกความสนใจที่ตรงที่สุด พวกเขาจะเลือกวางน้ำหนักลงบนจุดที่ทำให้มนุษย์รู้สึกตัวง่าย เช่น หน้าอก ท้อง หรือแม้กระทั่งขยับไปใกล้หน้าเรา การเหยียบในลักษณะนี้คล้ายการแตะไหล่แบบมนุษย์ จะถูกขยายความด้วยจังหวะและแรงกดทำให้แมวสามารถบอกได้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้นะ หรือได้เวลาปฏิสัมพันธ์แล้ว โดยไม่ต้องเปลืองเสียงสักนิดเดียว 2. การ marking แบบแมว สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ บริเวณอุ้งเท้าของแมวมีต่อมกลิ่นเล็กๆ อยู่ การเหยียบอย่างช้าๆ และเป็นจังหวะเหมือนการนวด ไม่ได้เป็นเพียงพฤติกรรมที่ทำเพราะพอใจ แต่เป็นการทิ้งกลิ่น เพื่อทำเครื่องหมายแบบอ่อนโยนที่สุด แมวบางตัวทำแบบนี้กับผ้าห่ม เตียง หมอน หรือแม้กระทั่งกับคนที่พวกเขาไว้ใจมากที่สุด การเหยียบแบบนี้มีความหมายเชิงความเป็นเจ้าของลึกๆ คือ นี่คือพื้นที่ปลอดภัยของฉัน หรือถ้าทำกับคนก็อาจตีความได้ว่า คุณเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ปลอดภัยของฉันด้วย 3. การเช็คความปลอดภัย แมวใช้สัมผัสเพื่อตรวจสภาพแวดล้อมเหมือนวิธีที่สัตว์ป่าจะเช็คพื้นที่ก่อนล่า การเหยียบทีละขาอย่างช้าๆ เป็นวิธีทดสอบว่าพื้นที่ที่ยืนมั่นคงไหม ปลอดภัยหรือยัง เมื่อทำบนร่างกายมนุษย์ จังหวะนั้นจะต่างจากการเดินทั่วไป เพราะเป็นการพิจารณามากกว่า แมวหลายตัวใช้การเหยียบเพื่อประเมินว่าเจ้าของตื่นหรือยัง หายใจปกติไหม หรือเริ่มขยับตัวเล็กน้อยแล้วหรือยัง เป็นเหมือนการตรวจชีพจรแบบบ้านๆที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือใด ๆ มีบ้านจำนวนมากเล่าว่า แมวจะไม่เหยียบถ้าเจ้าของยังหลับสนิท แต่จะเริ่มเหยียบทันทีที่ร่างกายขยับเบาๆ คล้ายกับการอ่านสัญญาณเพื่อให้แน่ใจว่าการเริ่มปฏิสัมพันธ์จะไม่ทำให้เกิดอันตรายหรือความตกใจ 4. การสร้างปฏิสัมพันธ์ Social Bonding การเหยียบยังเป็นพฤติกรรมที่สืบทอดมาจากวัยเด็ก เมื่อแมวเล็กจะใช้การนวดบริเวณท้องแม่เพื่อกระตุ้นการไหลของน้ำนม ความรู้สึกอบอุ่นใจและปลอดภัย ถูกฝังอยู่ในพฤติกรรมนั้น แมวโตหลายตัวจึงยังคงใช้การเหยียบเพื่อเรียกความใกล้ชิด หรือสร้างความสัมพันธ์กับมนุษย์ในแบบที่สัญชาตญาณจดจำว่า นี่คือเวลาที่ปลอดภัยที่สุด การเหยียบในบริบทนี้จึงไม่ใช่เพียงการปลุก แต่เป็นการเริ่มต้นวันของทั้งคู่ ด้วยความสัมพันธ์ที่ผูกพันแบบสัตว์เลี้ยง เมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันจะเห็นว่าการเหยียบไม่ใช่พฤติกรรมที่ตีความได้แบบเส้นตรง เพราะเบื้องหลังสามารถเป็นได้ตั้งแต่การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา การทำเครื่องหมายพื้นที่ การประเมินความปลอดภัย ไปจนถึงการขอปฏิสัมพันธ์แบบใกล้ชิดมากขึ้น เหตุผลเรื่องความหิวอาจเป็นหนึ่งในคำอธิบายที่พบได้บ่อย แต่ก็ไม่ใช่คำตอบเดียวเสมอไป เพราะในภาษาของแมว การเหยียบคือสัญลักษณ์ของความตั้งใจ และเป็นการเริ่มต้นการสื่อสารในช่วงเวลาที่พวกเขาพร้อมที่สุดสำหรับการเชื่อมโยงกับมนุษย์ในอีกวันหนึ่ง
เรื่องเล่าเกี่ยวกับพฤติกรรมเหยียบของแมวในตอนเช้ามืด กลายเป็นสีสันของคนรักแมวทั่วโลก เพราะแม้ว่าพฤติกรรมจะคล้ายกัน แต่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ นั้น สร้างความขบขัน และความอบอุ่นได้ทุกครั้งที่เล่า วันนี้มี 3 เรื่องจากโซเชียลที่เป็นทั้งเรื่องน่ารัก แปลก และมีเสน่ห์เฉพาะตัว และแต่ละเรื่องก็ทำให้เห็นว่า พฤติกรรมเดินเหยียบมีมากกว่าแค่สัญชาตญาณแต่เต็มไปด้วยบุคลิกและอารมณ์ของแต่ละตัวแบบไม่มีซ้ำกันเลย เรื่องที่ 1 แมวที่เหยียบเฉพาะวันทำงาน มีคนหนึ่งเล่าใน Twitter ว่า แมวที่บ้านไม่เคยปลุกในวันเสาร์และอาทิตย์เลย ไม่เคยเหยียบ ไม่เคยเดินกดหน้าอก ไม่เคยใช้เสียงร้องพิเศษ แต่เมื่อถึงวันจันทร์ถึงศุกร์พฤติกรรมทุกอย่างจะเปลี่ยน เหมือนมีโหมดเจ้านายฝ่ายบุคคลอยู่ในตัว แมวจะปีนขึ้นเตียงตอนตี 5:30พอดี ไม่ขาดไม่เกิน แล้วเดินเหยียบบนหน้าอกอย่างประณีตทีละก้าว พร้อมมองหน้าตรงๆ เหมือนกำลังบอกว่า อย่าลืมนะ วันนี้ต้องไปทำงาน เจ้าของถึงกับบอกว่า แมวบ้านฉันรู้ตารางงานดีกว่าเจ้านายที่ออฟฟิศอีก และคนในคอมเมนต์ก็พากันมาบอกว่าบ้านตัวเองก็โดนเหมือนกัน บางคนโดนปลุกเฉพาะวันที่ต้องเข้าประชุมเช้า บางคนถูกปลุกเฉพาะวันที่มีนัดสำคัญ เหมือนแมวเข้าใจจังหวะชีวิตมนุษย์ได้ลึกกว่าที่คิด มีคนแซวในโซเชียลว่า แมวไม่ได้เรียกร้องอาหาร แต่กลัวมนุษย์โดนหักเงินเดือนต่างหาก เป็นความน่ารักแบบที่ทำให้เห็นว่า แมวสังเกตกิจวัตรมนุษย์ได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ และปรับพฤติกรรมให้สอดคล้องกับชีวิตเจ้าของอย่างเป็นธรรมชาติ เรื่องที่ 2 แมวที่ตบแก้มก่อนอาหาร อีกเคสหนึ่งจาก Reddit ที่ทำให้คนทั้งกระทู้หัวเราะจนต้องแชร์ไปหลายพันครั้ง เจ้าของเล่าว่า แมวของเขาไม่เดินเหยียบตัว แต่เลือกใช้วิธีตบแก้มแบบสุภาพทุกเช้า โดยจะนั่งเฝ้าตรงหน้าเจ้าของที่กำลังหลับอยู่ พอเห็นว่าลมหายใจเริ่มเปลี่ยนจังหวะคล้ายใกล้ตื่น แมวจะอุ้งเท้าแตะเบาๆที่แก้มหนึ่งที แล้วรอ ถ้าเจ้าของยังไม่ลืมตาก็จะตบแบบเบามากอีกที เหมือนการกดปุ่ม snooze ของนาฬิกาปลุกยังไงงั้น เจ้าของบอกว่ามันไม่เคยใช้แรง ไม่เคยข่วน แต่เป็นจังหวะที่แม่นยำที่สุดในโลก เหมือนกะเวลามานานจนรู้ว่าแตะกี่ครั้งคนจะลืมตา ซึ่งกลายเป็นไวรัลทันที เพราะใครหลายคนบอกว่าแมวของตัวเองก็ทำแบบเดียวกัน ต่างกันแค่ตำแหน่ง มีบ้านโดนแตะคาง มีบ้านโดนแตะริมปาก มีบ้านโดนแตะหน้าผาก คนในคอมเมนต์ถึงกับตั้งชื่อให้ว่า Cat Alarm System รุ่นสัมผัสเบาๆ เป็นเรื่องที่น่ารักเพราะแมวใช้การสัมผัสแทนการเหยียบ เพื่อสื่อสารในจังหวะที่ตัวเองรู้สึกว่าได้ผลที่สุด เรื่องที่ 3 แมวที่เช็คหัวใจเจ้าของทุกเช้า ใน TikTok เคสหนึ่งที่ทำให้หลายคนยิ้มทั้งน้ำตา คือเรื่องของหญิงคนหนึ่งที่เล่าว่า แมวของเธอจะเดินขึ้นมาบนหน้าอกทุกเช้า แล้วแทนที่จะเหยียบแบบทั่วไป มันจะวางอุ้งเท้าข้างหนึ่ง ตรงบริเวณหัวใจพอดี แล้วนั่งนิ่งๆ เงียบๆสักครู่ เหมือนกำลังฟังเสียงเต้นของหัวใจ จากนั้นจึงค่อยขยับมานั่งข้างๆ แล้วมองหน้าแบบสบายใจ หลายคนในคอมเมนต์บอกว่า แมวอาจจะกำลังเช็คว่าคนยังอยู่ไหม ซึ่งจริงๆ ก็เป็นเรื่องล้อเล่นที่แฝงความอบอุ่นอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เจ้าของเล่าว่าหลังจากทำแบบนี้ทุกวันจนเคยชิน วันไหนแมวไม่ทำ เธอกลับเป็นฝ่ายกังวลแทน และรู้สึกว่าเริ่มวันได้ไม่เหมือนเดิม ถ้าไม่ได้จังหวะสัมผัสนั้นก่อนเปิดตา เรื่องนี้ทำให้เห็นอีกด้านของการเหยียบ หรือการวางอุ้งเท้าบริเวณหน้าอก นอกจากจะเป็นการเร่งเร้าและเรียกร้องแล้ว ยังเป็นพฤติกรรมที่ผูกพันกับความคุ้นเคยของหัวใจ เป็นความผูกพันที่ใช้ภาษากายแทนคำว่าไว้ใจ และกลายเป็นพิธีการเล็กๆ ที่เริ่มต้นวันด้วยความอบอุ่นทั้งสองฝั่ง ทั้งสามเรื่องนี้แม้จะแตกต่างกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ แมวกำลังใช้ร่างกายเป็นภาษาที่ตรงที่สุดในการสื่อสารกับมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการปลุก การเรียกร้อง การเช็ค การอ้อน หรือการสร้าง ritual ประจำวัน และนั่นทำให้พฤติกรรมเล็กๆ อย่างการเหยียบตอนเช้า กลายเป็นช่วงเวลาที่ทั้งขำ อุ่น และมีความหมายมากเกินกว่าที่ใครจะคิดในตอนแรก
เมื่อพูดถึงพฤติกรรมการเหยียบตอนเช้ามืด หลายบ้านสังเกตเหมือนกันว่า แม้จะมีคนอยู่หลายคนในบ้าน แต่แมวกลับเลือกเดินเหยียบบนตัวคนเดิมประจำ เหมือนมีการจับสลากล่วงหน้าไว้แล้ว และผลออกมาซ้ำทุกครั้ง สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มเลย แต่มีเหตุผลทางชีววิทยาและจิตวิทยาที่น่าสนใจมาก ซ่อนอยู่ในเบื้องหลัง อย่างแรกคือเรื่องของกลิ่น น้อยคนจะรู้ว่าแมวเลือกปฏิสัมพันธ์จากกลิ่นมากกว่าหน้าตา เสียงหรือรูปร่างซะอีก กลิ่นของผิวหนัง เสื้อผ้า น้ำมันธรรมชาติบนร่างกายมนุษย์ ล้วนส่งสัญญาณต่างกัน แมวจะชอบกลิ่นที่นิ่งและคงที่ เพราะทำให้รู้สึกเป็นพื้นที่ปลอดภัย คนที่มีกลิ่นเฉพาะแบบอ่อนๆ ไม่ฉุน ไม่เปลี่ยนไปมาจนจับทางไม่ได้ มักเป็นตัวเลือกที่แมวเลือกขึ้นไปเหยียบก่อนคนอื่นในบ้าน กลิ่นที่นิ่งสำหรับแมวคือคำว่าคุ้นเคยในภาษาของพวกเขา ถัดมาคืออุณหภูมิของร่างกาย มนุษย์บางคนมีความร้อนที่เสถียร ไม่ร้อนจนแมวรำคาญ และไม่เย็นจนทำให้แมวไม่อยากเข้าใกล้ โดยเฉพาะช่วงหน้าอกและท้อง ซึ่งเป็นจุดที่เก็บความร้อนได้ดีมาก การเหยียบบริเวณนี้ทำให้แมวรู้สึกสบายเหมือนกำลังกดลงบนที่นอนอุ่นๆ เมื่อรวมกับจังหวะตี 4ถึง6โมงที่อากาศเย็นพอดี จุดอุ่นที่สุดในเตียงก็คือร่างกายของคนที่มีอุณหภูมิคงที่ และนั่นคือเป้าหมายที่แมวเลือกโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเมื่อแมวเดินเหยียบใครซ้ำๆทุกเช้า นั่นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นการเลือกผ่านข้อมูลจำนวนมากที่แมวสังเกตมานาน คนคนนั้นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความปลอดภัยในวันใหม่ของแมว เป็นคนที่ร่างกายส่งสัญญาณที่แมวไว้วางใจที่สุด และเป็นคนที่แมวอยากเริ่มต้นปฏิสัมพันธ์ด้วยก่อนโลกจะตื่นเต็มที่ พฤติกรรมการเหยียบบางคนเท่านั้น จึงไม่ใช่การลำเอียง แต่เป็นภาษาที่บอกว่า ฉันเลือกแล้วนะ ว่าจะเริ่มวันของฉันกับใคร เมื่อเล่ามาถึงตรงนี้ หลายคนอาจเริ่มเห็นภาพแล้วว่า การเหยียบตอนเช้ามืดไม่ใช่แค่การปลุก ไม่ใช่แค่การเรียกร้อง และไม่ใช่แค่สัญชาตญาณการล่า แต่เป็นการผสมกันของความผูกพัน ความเคยชิน ความฉลาด และเป็นตัวของตัวเองที่ซ่อนอยู่ในแมวแต่ละตัว สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ แมวเริ่มต้นวันด้วยการแตะเราเป็นสิ่งแรก นี่ไม่ใช่พฤติกรรมที่สัตว์ทุกชนิดทำ และไม่ใช่สิ่งที่แมวทำกับทุกคน แมวเลือกแตะเฉพาะคนที่รู้สึกปลอดภัยด้วยมากที่สุด และการแตะครั้งแรกของวันนั้น ชวนให้คิดมากกว่าที่เห็น หลายครั้งแมวอาจกำลังสื่อสารว่า ฉันพร้อมจะเริ่มอีกวัน และอยากเริ่มกับคุณก่อนสิ่งอื่นทั้งหมด แม้ว่าเบื้องหลังจะมีสัญชาตญาณ มีการเรียนรู้แบบ operant conditioning หรือมีความหิวเป็นส่วนหนึ่ง แต่ความจริงคือ แมวไม่ทำพฤติกรรมนี้กับคนที่ไม่ไว้วางใจ ต่อให้หิวแค่ไหน แมวจะไม่ขึ้นไปเหยียบคนที่ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของมันอย่างเด็ดขาด เพราะธรรมชาติของแมวคือการระมัดระวังตัวเป็นอันดับแรกเสมอ จึงไม่น่าแปลกใจที่ใครหลายคนรู้สึกว่า การถูกเหยียบตอนเช้าแม้จะง่วงหรือปวดหลัง แต่ก็เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่อบอุ่นที่สุดของวัน เพราะมันเป็นสัญญาณว่าเราถูกใครบางคนวางไว้ในลำดับแรก ๆ ตั้งแต่ก่อนแสงเช้าจะเข้ามาที่หน้าต่างเสียอีก และหากอยากฟังเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับความลับเล็กๆ ของแมว ความผูกพันและภาษาที่แมวใช้สื่อสารกับมนุษย์แบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ยังมีอีกหลายตอนรออยู่ในช่องเติมแมว พร้อมจะเล่าให้ฟังในแบบอบอุ่น เหมือนเช้าแรกของทุกวัน